สวัสดีครับ พบกับผมธานินทร์พงษ์พาณิชย์นะครับ วันนี้ผมจะมาดู พาท่านมาดูปัญหาของไฟนะครับ หรือว่าการเผาพืชผลทางการเกษตรนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับ ผ่านการตัดด้วยแรงงานเป็นการตัดสดไปนะครับ แต่พอตัดไปแล้วได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ เกิดเหตุมี เขาเรียก ไฟป่าก็ไม่ใช่ครับ มันเป็นไฟลามทุ่งนะครับ
ไฟลามทุ่ง
กินพื้นที่ประมาณ 400 ไร่นะครับ ได้ลามเข้ามาในแปลงอ้อยที่ แตกออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ส่งผลเสียหายก็คือ ไหม้หมดแปลงนะครับ ตอนนี้เกษตรกรหลายท่านที่เจอปัญหานี้คงกลุ้มใจนะครับ แต่เข้าเดือนพฤษภาแล้วครับฝนกำลังใกล้จะตก เรามีวิธีแก้ปัญหานะครับ ด้วยการ พออ้อยของเราเกิดไฟไหม้ตอนนี้นะครับ เป็นจังหวะที่เราใกล้จะหน้าฝนพอดี ในส่วนนี้นะครับนี่อามพามาดูตรงนี้ เราก็ ไม่มีน้ำแล้วนะครับ น้ำที่ ผ่านคลองมาก็แห้งเหือด ในสระที่อยู่ตรงปลายนู้นก็แห้งหมดแล้วนะครับ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ซึ่งเราต้องแก้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับ อ้อยที่ถูกไฟไหม้ใบถูกไหม้หมดอย่างนี้นะครับ ให้เกษตรกรทุกท่านรีบตัด เขาเรียกว่าเกียงตอนะครับ หรือว่าตัดตอที่ไหม้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาฝนลงมาแล้ว อาจจะส่งผลให้ตออ้อยของเราเน่าได้นะครับเนี่ย พามาดูตรงนี้ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ้อยตอที่โดนไฟไหม้ หลายท่านที่เข้ามาฟังอันนี้ไม่ใช่เกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่ได้เผานะครับ เป็นการที่ เราไว้ตอเพื่อจะสร้างผลผลิตปีใหม่แล้ว แต่เกิดปัญหาที่แก้ไม่ได้ ให้เราตัดแต่งตรงนี้นะครับตออ้อยนะครับ ให้เราตัดออกไปนะครับ ให้เหลือแต่ตอเอาในส่วนที่ไหม้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดเอาส่วนที่ไหม้ออกครับ บนเนี้ยน้ำเลี้ยงถูกไฟเผาดูดออกไปแล้วนะครับ น้ำเลี้ยงในลำเนี่ย เกิดด้านในเป็นน้ำเลี้ยงน้ำตาลถูกไฟเผาไปแล้วเป็นน้ำเหนียวเหนียวพอฝนลงออกมานะครับ จะทำให้อ้อยแตกตอแตกใบยาก แล้วก็ผลผลิตไม่เจริญงอกงาม ตอนนี้วิธีแก้ปัญหาแบบนี้คือให้เราตัดแต่งตอใหม่นะครับ ให้เหมือนว่าเราเพิ่งตัดอ้อยไปใหม่เลย อาจจะทำได้โดยการหนึ่งถ้าเป็นแปลงเล็กๆใช้คนก็ได้ แต่อย่างนี้คงต้องพึ่งรถตัดหญ้านะครับ เป็นหางตัดปรับระดับยกสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ปรับระดับประมาณสัก5 เซนนะครับ จากพื้นดินถึง10 เซนอย่าให้ตีเอาโคนออกนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงท่านที่ เกษตรกรที่ยัง เผาไร่เผานาอยู่นะครับ นอกจากปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้ว ยังมีปัญหาเวลาลามเข้ามาถึงพืชผลการเกษตรของพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ตรงโน้นก็เป็นนา ตรงนี้เป็นอ้อย 35 ไร่นะครับ แล้วก็มองไปในทุ่งด้านนี้นะครับ ประมาณ 300-400 ไร่ไหม้หมดเลยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการเผาถ้าเราไม่เผา เราก็ลดโลกร้อน แล้วก็ลดปัญหาที่จะทำให้เกษตรกรข้างเคียงเดือดร้อนด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับเรื่องการเผาพืชผลทางการเกษตรนะครับ สวัสดีครับ